เรือถ่วงน้ำท่านผู้ชมสองหัวเรือลากนี่ลากเรือถ่วงน้ำมานะคะ ลำนักกล้องซับโสพล number 7ลำฝั่งนู้นซับโสพล number 95ค่ะ จะเข้าสามแยกน้ำวนแล้วนะคะท่านผู้ชมสองหัวเรือลากจูงดึงเรือโป๊ะถ่วงน้ำตอนนี้ดูหัวเรือลากกันก่อน โอ้โห number 95เครื่องใหญ่เครื่องแรง ลำใหญ่มากเอียงนิดหน่อย คงเคงเลยนะคะท่านผู้ชมน้ำแรงนะโอ้โห น้ำเจ้าพระยาแรงกว่าป่าสักค่ะปะทะในคงเคง คงเคงกันไป สองลำเลย ยังมีแกว่งนะขนาดลำใหญ่ยังแกว่งยังเป๋นะท่านผู้ชม เพราะลำที่หนึ่งอยู่กลางแยกน้ำบนนะคะตามด้วยลำที่สองมาตั้งกันทั้งหมด3ลำนะคะรู้สึกว่าลำสุดท้ายจะมีร่องรอยในการเอียง ดูสันขอบเรือด้านล่างที่ติดน้ำนะคะท่านผู้ชมมันเอียงและลอยน้ำเนี่ยตอนนี้ก็เอียงไปฝั่งนู้นอยู่นะ โอ้โหซับโสพลตรงท้ายโดยซับโสพลสถาพรนาวาหนึ่งนะคะ เอียงไปฝั่งนู้นอยู่นะโอ้ยท่านผู้ชมดูเอียงเยอะนะน่ะ ดูขอบดำๆด้านล่างที่ติดน้ำโอ้โหนั่นลอยเลย ตุ้มซูมไม่ดู สันตะโพกลอยขึ้นมาเลยท่านผู้ชมเอียงมันจะกลับมาไหมวิ่งกันแล้วเรือโป๊ะวิ่งแล้วค่ะ พี่ตะหลังอยู่เรือโป๊ะของข้าวของ วิ่งมาดูกันแล้วนะคะ เห็นไหมยืนอยู่ตรงบ้านท้ายเรือ ข้าวของข้างในจะเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะ มีอาจจะมีหล่นมีล้มบ้าง ต้องมัดให้ดีเลยนะคะบางทีก็เขาออกทะเลไปเจอคลื่นนะคะท่านผู้ชม ข้าวของนี่ล้มระเนระนาดข้างใน คืนกลับมานิดนึงแต่ไม่เหมือนเดิมนะไม่พอดี กลับอยู่นะคะ คืนกลับอยู่นะคะเรือโป๊ะ แต่ไม่ balance กันนะ โอ้โชคดีไปบางลำไม่กลับนะคะเอียงไปตลอดเลย น้ำมันอยู่ในเรือท่านผู้ชมก็ถือว่าอันตรายนะคะเพราะว่าต้องถ่วงน้ำเพราะตอนนี้ น้ำลงไปแล้วก็กลับขึ้นมาเพิ่มขึ้นอีกนะคะน้ำเพราะว่าน้ำทะเลหนุนนะคะท่านผู้ชม หนุนเยอะเลยตอนนี้ เลยต้องถ่วงน้ำเพื่อจะไปลอดใต้สะพานอีก โอ้ยมีลุ้นอีกแล้ว <laughs> ลุ้นเมื่อกี้เห็นพี่สลังเขาวิ่งพี่สลังที่อยู่เรือโป๊เขาวิ่งไหม ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะแบบไม่รู้จะพูดยังไงมัน เดินเรือไม่ว่าจะเป็นเรือโป๊ะเบาหรือเรือสินค้าก็ถือว่ายากลำบากนะคะช่วงหน้าน้ำต้องใส่น้ำต้อง อะไรกันช่วงหน้าแล้งไม่ต้องใส่น้ำก็อาจจะไม่แรงสักเท่าไหร่ก็แค่ระวังเรื่องกระแสลมนะเรือโป๊ะเบาไม่ชอบลม <laughs> ไม่ชอบลมนะลมแรงๆนี่น่ากลัว ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวย บรรยากาศดีมากวันนี้ลมพัด เริ่มพัดแรงขึ้นนะคะกระแสลมหน้าหนาวค่ะ ไปแล้วนะคะภาพสวยมาก บรรยากาศ ไปแล้วค่ะ <laughs> สวยจริงๆไม่ได้ปรับได้แต่งนะคะท่านผู้ชมไปแบบ นี้เลยถ่ายยังไงก็ไปอย่างนั้นน่ะ <laughs> สวยสวยจริงๆไม่ได้ปรับนะคะสวยฟ้าสะท้อนน้ำ ไปแล้วค่ะ